คลิปวิดีโอนี้ฝากไปถึงอินฟลูเอนเซอร์คนดังนะครับบอยนะฮะหนุ่มบอยหนุ่มเขมรนะฮะหนุ่มลาวมาแล้วเด้อ หนุ่มลาวบ่าวโบ้นะฮะ ไม่เคยเห็นบ้านบ่าวบอยจริงๆเลยบอยเนี่ยมาดูประเทศไทยเนี่ยไฟแสงสว่างกลางคืนเนี่ย ประเทศไทยไม่รู้เอาเงินที่ไหนมาจ่ายนะบอยดูซิบ้านบอยมีไหมถ่ายให้เราดูหน่อยเราไม่เคยเห็นจริงๆนะฮะ อยากให้บอยเขมรนะถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะเอาความเจริญของบ้านบ่าวบอยนะ เอาไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าที่ติดอยู่ตามถนนนี่บอยเอ้ยนะฮะ เยอะขนาดเนี้ยยาวสุดสายตาขนาดเนี้ย บอยคิดดู ว่าประเทศไทยเนี่ยเขาเอาเงินจากที่ไหนมาจ่าย นะ ฝากถึงบอยให้บอยถ่ายมาให้ดูอยากเห็นจริงๆนะฮะเพราะว่า บ้านเราไม่มี เราก็อาศัยดูแต่บ้านประเทศไทยนี่แหละ ซึ่งเราเห็นว่าโอ้โหมันสุดยอดมากประเทศไทยมันอลังการมากเลยอะ แต่เผอิญเราได้เห็นว่าบอยถ่ายคลิปวิดีโอเขมรนะบ้านของตัวเองอะ ว่าเจริญอะเราก็เลยอยากเห็นเราไม่ได้ มาว่ามาบูลลี่นะเราอยากจะรู้จริงๆอะ ว่าเหมือนประเทศไทยไหมเนี่ยประเทศไทยเห็นไหมเปิดไฟตรงกลางอะตรงริมอะตรงกลางด้วยแล้วฝั่งนู้นด้วยอะเห็นไหมอะป้ายก็ชัดเจนเห็นไหมอะป้ายแบบสว่างไสวเลยอะ เพราะฉะนั้นเราเลยอยากให้นายอะ ถ่ายคลิปวิดีโอบ้านนายให้เราดูหน่อยกลางคืนเป็นยังไง คงไม่ว้าเหวคงไม่มืดมัวนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่หลอดไฟเนี่ย ไม่ใช่ว่าหลอดไฟธรรมดานะ หลอดไฟฟ้าจากรถส่องไปก็มีแหละ ข้างบนก็ยังมีเพื่อสิ่งใดอ่ะ อันนี้แหละคือสิ่งที่อยากรู้นะครับเพราะว่าเห็นสนามบินไตโชเนี่ยฮะที่กันดารของ บ้านบอยอ่ะ กำลังเพื่อฮอตฮิตตอนนี้ คนไปเที่ยวเยอะแยะมากมายก็เลยอยากรู้อ่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ข้างหน้าเราเนี่ย จะเป็นเหมือนทางใยแมงมุมอ่ะบอยรู้จักไหมทางที่แบบว่า ซ้อนไปซ้อนมาสลับไปสลับมาซับซ้อนไปซับซ้อนมาน่ะ แบบว่าขึ้นไปหลงเลยอ่ะถ้าคนไม่เคยมาแต่ สิ่งหนึ่งที่เรารู้ว่าบอยเป็นคนประกาศเองอะบอยอ่ะ รู้จักประเทศไทยดี มาประเทศไทยบ่อย ไอ้เราก็เลยอยากรู้ว่าบอยรู้จักไหมว่านี่คือที่ไหนอ่ะ บอกเราหน่อยอ่ะ ตอนนี้ก็ถือว่า สามทุ่มครึ่ง นะ ตามเวลาของประเทศไทยนะ เห็นไหมสว่างอ่ะเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเดีย สว่างมากเห็นไหมเนี่ย โอ้โหสุดยอดไหมอ่ะสุดยอดไหมสุดยอดไหม เหม็นเอ้ยเหม็นบอย ฮะคลิปวิดีโอเนี่ย บอยคงหมั่นไส้เราแน่นอนนะ เนี่ยเห็นไหมกลางคืนเห็นไหมเห็นไหมบอยเห็นไหม เห็นป้ายไหมบอยบ้านบอยมีไหม เราอยากรู้ว่าเราอยากให้บอยถ่ายนะถ้าเกิดมันมีอ่ะคือมันแบบโอ้โหมันอลังการเราจะบอกว่าโอ้สุดยอดเลยอ่ะประเทศบอยอ่ะ เนี่ยเราจะลงไปนะแล้วข้างหน้าเราอ่ะก็จะมีแบบว่า ด่านเก็บเงินน่ะเพื่อจะขึ้นไปทางด่วนนะบอย เนี่ยบอยเห็นไหมไฟสีฟ้าๆน่ะ ด้านขวามือเราก็จะเป็นห้างแบบว่าใหญ่โตเลยอ่ะห้างอีเกียนะห้างเมกะบางนานะบอย นี่บอยดูนี่โอ้ย ถนนกว้างมากบอยเอ้ย เดี๋ยวบอยก็จะบอกว่าโอ้มึงเป็นอะไรของมึงอีก หัวเราะอีก ไล่เรากลับไปถ่ายคลิปบ้านเรามาให้ดูอ่ะเราจะไปถ่ายทำไมบ้านเราไม่มีเราก็บอกว่าไม่มี นี่เห็นไหมเนี่ยบอยเนี่ย โอ้ มันสุดยอดจริงๆอ่ะประเทศไทยอ่ะบอยเอ้ย นี่บอยดูนี่เห็นไหมเนี่ย เรารับบัตรผ่านแดนอ่ะเห็นไหมบอยข้างๆอาจจะมีห้องน้ำนะ อันนี้ทางด่วนนะบอย กลางคืนเขาจะเรียกว่าทางด่วนกาญจนาหมายเลข 9ทางด้านทิศตะวันตกของกรุงเทพมหานครนะบอย เป็นเส้นทางรอบเมืองกรุงเทพและไปปริมณฑลน่ะของกรุงเทพอ่ะรู้จักปริมณฑลไหมบอย นะ ขึ้นมาอีกแล้วก็มีไฟฟ้าอีกแล้วเห็นไหม สว่างไสวนะเมืองไม่หลับไหลนะบอย ถ้าบอยเคยมาบอยต้องรู้ ถ้าบอยจะบอกว่าไม่รู้อะไม่ได้ ในเมื่อบอยรู้แล้วอะบอยจะบอกว่าบ้านบอยอะ มันเจริญกว่าประเทศไทยตรงไหน ก็บอกเราเราจะได้รู้เพราะว่าสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเห็นคลิปบอยถ่ายมานะมันบิดเบือนหมดเลย ของไม่ดีก็บอกว่าของดีอย่างเงี้ย อ่ะ มีเงินอ่ะไม่ใช่ว่าจะซื้อได้นะของดีเขาน่ะเขาไม่ขายให้ก็ มีเงินก็ไม่มีประโยชน์นะบอย เห็นไหมเนี่ยไฟตรงกลางเห็นไหม โอ้โห แล้วบอยเคยสงสัยมากว่าประเทศไทยเอาเงินมาจากไหนมาจ่าย ไม่รู้ไฟเปิดให้ใครอ่ะเปิดทิ้งเนี่ยเปิดตอนเช้ามีแสงมาไฟก็ดับเองนะ auto นะบอยรู้จักไหม automatic อ่ะ แบบเปิดเองอ่ะบอย โอ้โหคลิปวิดีโอนี้บอยคงจะรำคาญหนุ่มลาวแน่นอนเลย บอยจะตั้งคำถามว่าถ่ายมาให้กูดูทำไมก็บอก <laughs> โอ้เนี่ย ได้แรงสนับสนุนจากคนไทยนะครับบอกว่าถ่ายให้บอยดูหน่อยเพราะว่าคนไทยเขาไม่ชอบโอ้เขาไม่ชอบอวด คนไทยเขาเป็นคนทำจริง แต่ในเมื่อบอยถ่ายคลิปมาอย่างเงี้ย เราเห็นเราก็อดไม่ได้จริงๆอ่ะ นี่เห็นไหมป้ายอ่ะ ทั้งคืนมันยังแจ้งยังชัดเจนอ่ะบอย โอ้ยยอมใจประเทศไทยนะไม่รู้ว่าเขมรมีเหมือนไทยไหมนะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปเรื่อยๆนะบอยนะ เราจะพาตัวเราเองเราจะแซะบอยไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าเราอยากให้บอยเห็นนะ เราคิดว่าบ้านบอยนะคงน่าจะมีอ่ะ มีเหมือนไทยอ่ะแต่บอยอาจจะซ่อนไว้เก็บไว้ แต่ว่าบอยเงียบไปแล้วนะไม่เห็นบอยถ่ายรถโชว์กินข้าว หรือว่าโชว์แล้วมาเจอของจริงของไทยแล้วอายอ่ะ หรือว่าบอยแอบไปหลบร้องไห้อ่ะเราไม่รู้นะ แต่ว่าบอยต้องดูคลิปเราให้จบนะเวลาเราถ่ายคลิปไม่ใช่ไปเอาคลิปเราบางส่วนไปพูดแล้วไปพูดบ้าให้เราเสียหายอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ ถือซะได้ว่าบอยเป็นครูเราก็แล้วกันนะเป็นครูในการเบิกทางให้เรารู้ว่า ในโลกนี้ยังมีคนแบบบอยอยู่นะ เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมบอยแสงสว่างอะ ไฟฟ้าน่ะ โอ้ไม่รู้จะบอกบอยยังไงดีให้บอยเข้าใจว่า กลางคืนของเมืองไทยอ่ะเปิดไฟเกือบทั่วประเทศอ่ะ ขนาดนอกโลกยังมองเห็นว่าประเทศไทยเป็นแบบ เป็นด้ามขวานนะที่มีหลอดไฟทุกมุมอ่ะ โอ้โหแสงสว่างอ่ะ เห็นไหมเนี่ย เราขับรถอ่ะเราก็มองเห็นแสงสว่างไม่มืดอ่ะเพราะว่ามันสว่างทุกเส้นทางอ่ะเนี่ยรถเห็นไหม ถนนก็ดีตอนนี้เราอยู่บนถนนชั้นที่2นะบอยไม่ใช่ถนนชั้นล่างนะ ไม่ใช่อยู่พื้นดินนะเนี่ยอยู่ลอยฟ้านะบอย ไม่รู้ว่า บ้านบอยมีหรือเปล่าถ้ามีก็ รีบรีบรีบหาคลิปมานะอยากชมคลิปมากเลยอยากดูคลิปมากเลยอ่ะ เพราะว่าตอนนี้คนเขมรเองเขายัง ออกมาพูดแล้วนะบอยจะว่ายังไงอ่ะเขาบอกว่าเขารักเมืองไทยอ่ะเขารักประเทศไทยอ่ะเขาไม่อยากกลับเขมรอ่ะเขาอยากอยู่ประเทศไทยอ่ะ บอยจะว่ายังไงอ่ะ คนเขมรจะว่ายังไงอ่ะ เนี่ย คนเขมรน่ะบางคนน่ะเขาจะให้เปิดด่านเขาอยากจะมาทำงานที่ประเทศไทยเขาไม่อยากจะหลบหนีเข้าทางธรรมชาติ เขากลัวเหยียบกับระเบิด แล้วเขาอยากมาเห็นแสงไฟแสงสีไฟอ่ะ โอ้ยดูสิเนี่ยยาวเนี่ยโอ้โห ถ่ายไปก็ บอยจะดูเราไหมนะ คงดูเรานิดนึงอ่ะ ใช่ไหมบอย โอ้โห คือตอนนี้บ่าวโบ้จะไม่ได้ไปสุดถนนนะบ่าวโบ้จะไปลงตรงศรีนครินทร์นะครับตรงที่จะเลี้ยวไปสมุทรปราการแต่ทางด่วนนี้ไปถึงนู่นนะครับ บางขุนเทียนนู่นนะครับไปเชื่อมต่อกับ กาญจนาหมายเลข 9เนี่ยที่จะไปทางบางแคบางใหญ่นะไปบางบัวทองนะออกไปทางสุพรรณนะตรงไปอยุธยานั่นแหละ สระบุรีนั่นแหละนะครับ ไม่รู้ว่าบอยรู้จักหรือเปล่าว่าสระบุรีคืออะไรของประเทศไทย และนี่แหละคือสิ่งที่เราอยากให้บอยได้เห็น อยากให้บอยออกจากรูอยากให้บอยออกจากถ้ำ มาดูถนนประเทศไทยขนาดกลางคืนยังสว่างไสวนะ กลางวันจะขนาดไหนลองคิดเอา คือตอนนี้เราจะลงแล้วนะบอยเพราะว่าเราถึงที่จุดหมายเราแล้วเราอาจจะไม่ได้ไปถ่ายคลิปตรงนู้นนะโอกาสหน้าเราถ่ายให้บอยดูใหม่นะเดี๋ยวจะหาว่าถ่ายมานิดเดียวมันเยอะ ถ่ายทั้งปีก็ไม่หมดอ่ะประเทศไทยอ่ะ เชื่อเราเถอะ อย่าเอาคลิป ที่มัน ดูเหมือนว่าประจานตัวเองมาอวดนะบอยนะไม่ดีนะแล้วมันทำให้เรา เสียภาพลักษณ์เรานะบอยนะ ฮะเราไปแล้วนะแค่นี้นะบอยนะบ๊ายบาย